จากที่เราได้เรียนเรื่องของการแบ่งกลุ่มงานในบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องของดูภาพบ้านที่สวยงามไปแล้วนะคะ ถ้าเราอยากได้แบบนั้น บ้านที่สวยงามแบบนั้นปุ๊บไงคะลูกค้า สมาชิกต้องช่วยกันทำงาน ถ้าเราช่วยกันทำงานนะคะ นอกจากบ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่อาศัย คนอยู่ในบ้านมีความสุขแล้วนะคะ ถ้าเราช่วยกันทำงานเป็นไงลูก ก็เกิดความสามัคคี เป็นการฝึกทักษะการทำงานต่างๆ ไม่มีการเอาเปรียบกัน คนอยู่ในบ้านก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะถ้าเกิดมีใครสักคนนึงทำงานหนักอยู่คนเดียวเป็นไงคะลูกค้าพอเหนื่อยปุ๊บ ไม่อยากทำไม่อยากมีความสุขละใช่ไหมคะไม่มีความสุขแล้วใช่ไหมคะลูกค้าก็เกิดการหมั่นไส้กันการรังเกียจกันต่างๆเนาะ ในการแบ่งลักษณะของงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำนะคะ เราจะแบ่งเป็น2กลุ่มงานใหญ่ๆค่ะลูกค้า อันแรกก็คืองานบ้านที่รับมอบหมาย งานนี้หมายถึงงานที่หัวหน้าครอบครัวหรือผู้ปกครองนะมอบหมายให้สมาชิกแต่ละคนในครอบครัวทำตามความสนใจ ความถนัด ซึ่งจะเหมาะสมกับวัยและความสามารถใช่ไหมคะ ส่วนงานกลุ่มที่2คืองานบ้านที่ไม่รับมอบหมาย หมายถึงงานที่สมาชิกในครอบครัวช่วยทำด้วยความสมัครใจ หรือช่วยทำแทนสมาชิกในครอบครัวคนอื่นในโอกาสต่างๆ เป็นต้นนะคะ มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวนะคะในเมื่อเราได้อยู่ร่วมกันหลายคนนะคะต้องมีการทำงานร่วมกัน ต้องมีความรับผิดชอบนะคะในเรื่องใดบ้าง อันดับที่1ก็คือรับผิดชอบในงานที่รับมอบหมายไม่เกี่ยงทำงานนะคะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้แล้วหน้าอะไรอย่างนี้ไม่เอาใช่ไหมคะลูก อันที่2ให้ความช่วยเหลือหรือทำงานแทนสมาชิกในครอบครัวตามความสามารถของตนเอง เมื่อเจ้าของงานเจ็บป่วยหรือต้องการให้งานมันเสร็จเร็วขึ้น หรือต่อให้ไม่เรียกร้องต่างๆ เราเห็นเขาทำงานอยู่ เราควรจะช่วยมีน้ำใจในการช่วยใช่ไหมคะ มีจิตอาสาด้วยนะคะ ในการทำงานนะคะลูกถ้าเกิดกรณีเมื่อกี้มีคนมาช่วยเราทำงานใช่ไหมคะถ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อแม่เป็นพี่เราหรือคนที่มาช่วยเราทำงานถ้าเป็นผู้ใหญ่ต้องกล่าวคำขอบคุณและเป็นน้องเป็นเด็กกว่าเป็นหลานเราเนี่ยมาช่วยงานเราต้องบอกกล่าวคำขอบใจนะคะเป็นมารยาทที่เราต้องทำต้องติดปากติดตัวไว้เลยเรื่องของการกล่าวขอบคุณขอบใจหรือขอโทษแบบนี้ใช่ไหมคะ มารยาทข้อต่อไปนะคะเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับมารยาทในการทำงานเหมือนกันถ้าเกิดเราทำผิดทำพลาดอาจจะยกแก้วน้ำมาอ้าวหลุดมือปึ้งมาไปแตะใช่ไหมคะต้องมีการกล่าวคำขอโทษหรืออย่างพี่กวาดบ้านไปเรียบร้อยเราไม่ทราบเหยียบเข้าไปเป็นรอยเท้าต้องขอโทษต่างๆใช่ไหมคะลูกคะต่อไปนะคะในเมื่อมีคนขอโทษแล้วนะคะเราต้องรู้จักให้อภัยด้วยเขาทำมันผิดพลาดเขาไม่ได้ตั้งใจก็ต้องให้อภัยเขานะคะจะได้ ไม่สร้างปัญหาความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ หัวข้อสุดท้ายที่เรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมคะ เนี่ยข้อแรกเลยคือบ้านสะอาดเรียบร้อยได้อยู่อาศัยใช่ไหมคะเมื่อเราเก็บกวาดเรียบร้อยทำสะอาดเรียบร้อย ก็สวยงามได้อยู่อาศัยใช่ไหมคะข้อ2นะคะลูกสมาชิกในครอบครัวมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกันช่วยกันทำฉัน ช่วยกันทำพี่ๆน้องๆช่วยกันทำพ่อแม่ช่วยกันทำอย่างเงี้ยฮะก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวข้อที่3นะคะก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ถ้าจะนั่งเล่นเล่นแต่มือถือนั่งนอนหลับไปนอนเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาทำความสะอาดบ้านนะมีการจัดแต่งนู่นนี่นั่นเลยนะสมัยนี้เขาเรียกว่ารีโนเวทเนาะทำให้สวยงามก็ทำให้ดูน่าดูขึ้นใช่ไหมคะอันที่4ในเมื่อเราฝึกการทำงานใช้เวลาว่างแล้วนะคะทำบ่อยๆทักษะเกิดใช่ไหมคะเป็นการฝึกให้เราเกิดนะคะทักษะ ในการทำงานอย่างเป็นกระบวนการต่างๆตามลำดับนะคะมีการแก้ไขงานต่างๆด้วยใช่ไหมคะ ประโยชน์อีกข้อของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะก็คือข้อ5เนี่ยเป็นการสร้างลักษณะนิสัยที่ดีให้แก่สมาชิกในครอบครัวเช่นความรับผิดชอบความมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิตความประณีตรอบคอบรักการทำงานยอมรับฟังความคิดของผู้อื่นรวมทั้งการมีจิตสาธารณะด้วยนะคะ การทำงานกับสมาชิกในครอบครัว งานบ้านมันมีหลากหลายประเภทของงานใช่ไหมคะใน6กลุ่มงานที่เราเรียนไปใช่ไหมคะ ทั้ง6กลุ่มงานเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำเพราะนอกจากช่วยทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่แล้วทุกคนในบ้านมีความสุข ยังเป็นพื้นฐาน การทำงานความรับผิดชอบและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อีกด้วยนะคะดังนั้นเราทุกคนอย่าละเลยการทำงานบ้านอย่าละเลยการช่วยงาน ในครอบครัวของเรานะคะลูก วันนี้นะคะลูกค้าเราก็จบในหัวข้อเรื่องของการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวแล้ว ตามทันไหมคะลูก ถ้าไม่ทันยังไงตอนไหนนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาเรียนเพิ่มในชั่วโมงนี้ในห้องเรียนนี้ได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือนะคะให้ง่ายๆก็คือหนังสือเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะเอามาอ่านทบทวนนะคะลูกค้าอ่านทบทวนอ่านล่วงหน้าอ่านย้อนหลังอ่านได้หมดเลยนะคะถ้า เราอ่านเยอะเราก็ฉลาดมากใช่ไหมคะถ้าเราเป็นนักเรียนต้องรักการอ่าน นะคะขยันขยันนะลูกนะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะลูกขาเจอกันครั้งหน้านะคะในหัวข้อว่าการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบ นะคะเจอครั้งหน้าค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ